เครดิตผู้แปล อย่าลืมไปสนับสนุนเพจผู้แปลด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เป็นตอนเช้าที่เหมือนกับทุกวัน วันนี้ก็เป็นวันที่เหมือนกับวันอื่น หลับไปซะเยอะเลย ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ไม่ละไม่ต้อง จริงด้วยสิ มีเธอคนนี้อยู่ด้วยนี่นะ ก็เคยบอกไปแล้วไงว่าให้ลืมเรื่องตอนเป็นทาสไปซะน่ะ เรื่องของฉันเดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำเอง เธอเองก็เลิก จะว่าไปแล้วเธอคนนี้ชื่ออะไรกันนะ ฟังภาษาลึกลับนั่นไม่ออกซะด้วยสิ จะให้เรียกแต่เธอเธอเธอทุกวันมันก็นะ พอไม่มีชื่อให้เรียกแล้วอะไรๆมันก็ไม่สะดวกไปหมดเลย จะใช้ไหมคะ ผ้าผืนนั้นมันอันที่เคยอยู่ตรงนี้สินะ อ๋อจริงด้วยลืมบอกไปซะสนิทเลย ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวฉันจะมอบหมายงานให้เธอทำนะ ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ เอาเถอะถึงจะบอกว่าเป็นงานก็เถอะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนักหรอก ตั้งแต่วันนี้ก็ฝึกทำเจ้าพวกนี้ซะนะ หืม หนังสือเรียนไงล่ะ ก่อนอื่นคงต้องให้เธอเรียนรู้อักษรฮิรากานะก่อนแล้วนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้ภาษาก่อน ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เอ๊ะ อะไรนะ ของแบบนี้ไม่ใช่งานสักหน่อยงั้นเหรอ อย่างน้อยก็ใช้ให้ไปทำความสะอาดสิ เหรอ ไม่ล่ะ เธอน่ะไม่ใช่ทาสสัก งั้นขอฝากเรื่องทำความสะอาดด้วยแล้วกัน เอาเถอะแค่แบ่งงานบ้านให้ไปคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่มีจังหวะให้หยิบเอาเรื่องที่คิดไว้มาพูดเลย แต่ก่อนอื่นก็คงต้องไปจัดการพวกของใช้ประจำวันก่อน ไม่ได้นะ อย่าใช้เวทมนต์สิ ช่วยทำความสะอาดแบบปกติปกติที ถ้าใช้ของแบบนั้นข้างนอกแล้วก็เป็นเรื่องแน่ หลังจากนี้ช่วยอย่าใช้เวทมนต์ทีเถอะ เอ๊ะ งั้นคนอื่นเขาทำความสะอาดกันยังไงเหรอ งั้นก็พอดีเลย งั้นจะอธิบายเลยแล้วกัน เจ้านี่คือเครื่องดูดฝุ่น เวลาจะทำความสะอาด เจ้านี่มันก็ดูดพวกขยะเข้าไป เวลาทำอาหารก็ใช้เตาแก๊สนี่จุดไฟ แล้วก็เวลาซักผ้าก็ให้ใช้เครื่องซักผ้า พอหมุนปุ่มเสร็จก็ให้เติมผงซักฟอกลงไป แล้วเครื่องมันจะซักผ้าให้เองนะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละนะ ในโลกนี้มนุษย์เราใช้เทคโนโลยีต่างๆมาช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน เพราะงั้นเธอน่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์หรอก สิ่งแรกก็ไปจำพวกตัวอักษรก่อนน่าจะดีกว่า แล้วก็พวกวิธีใช้เครื่องใช้ในบ้านด้วย เอ๊ะ ทำไมถึงร้องล่ะ ฮะ คิดว่าจะถูกทิ้งเหรอ ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ ก่อนอื่นก็ใจเย็นลงหน่อยเถอะ เดี๋ยวก่อนสิ สงบสติลงหน่อย เบลน่า ไม่ใช่นะ เมื่อกี้ก็คือแค่คิดว่ามีชื่อให้เรียกไว้ก็ไม่เสียหายนะ ที่มาก็มาจากคำว่านาเบะที่แปลว่าแผลเป็นในภาษาเยอรมัน ฉันอยากให้เธอหายไวๆก็ เลยลองเอาตัวอักษรมาอ่านสลับกันเป็นเบลน่า ถึงจะคิดเอาเองตามใจชอบก็เถอะ แต่ก็ตั้งใจว่าจะมาถามความเห็นจากเธอทีหลัง เพราะงั้นก็เป็นว่า เอาเถอะ ดูชอบแบบนี้ก็ดีแล้วละมั้ง หืม ทำอะไรอยู่เหรอ เขียนผิดด้านนะนั่น